สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง E-พ่อ chanel นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวยาง ที่ผมใช้งานกับรถเก๋ง Toyota Altis นะครับ ก็เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะครับนี่ผมใช้มา 73,000 กิโลครับดูสภาพยาง นะ ก็ใช้งานสมบุกสมบันพอสมควรนะครับ ก็ไปทุกที่ที่มีทางเลยนะครับ อันนี้ยางก็ใช้มาประมาณสัก 2 ปีครับ ก็ดอก นี่ก็กินไปถึง สะพานยางแล้วนะฮะ ดอกกินลึกมากนะฮะสำหรับยางนุ่มเงียบนะก็ การใช้งานก็สมบุกสมบันนะมันก็จะประมาณนี้นะครับนี่ดูกินครับชนสะพานยางพอดีเลยนะ กับระยะเวลา 2 ปีกับระยะทาง 73,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ถือว่าลุยจริงๆนะครับ นี่ทุกล้อเลยแล้วก็ ผมไม่ค่อยได้สลับยางเท่าไหร่นะก็จะกินใน มากนะล้อหน้า สลับยางก็ไม่ได้สลับทุกหมื่นโลนะอันนี้เป็นสาเหตุที่ ยางกินในเยอะนะครับ ล้อหน้า หลักๆก็จะเป็นที่ล้อหน้านะครับล้อหน้าแล้วกินด้านใน หน้าซ้ายขวากินหมดเลยนะครับ ที่แรกกะจะดันให้ถึง 10,000 กิโลนะครับมันก็ไม่ถึงนะครับเพราะว่า ดูสภาพยางครับ <laughs> ไปไม่ถึงแสนโลจริงๆครับเมื่อกี้พูดผิดขออภัยด้วย นะกะจะดันลองดันให้ถึงแสนโลครับว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ ช่วงจังหวะ 60,000 กิโลครับไม่ได้สลับยางนี้ดูสภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มิชลิน Primacy Pilot Sport 4 นะครับ นุ่มเงียบเกาะหนึบนะ แต่ว่าระยะทางก็จะต้องแลกมานะความนุ่มเงียบก็แลกมาด้วยการที่ดอกหมดเร็วหน่อยนะแล้วอย่างหนึ่งเกิดจากการที่ผมไม่ได้สลับยาง ทุกๆ 10,000 กิโลนะครับอันนี้คือปัญหานี่ครับยางเริ่ม มีการแตกร้าวนะครับแตกปริตรงขอบแก้มยางด้วยนะฮะ ดูฝั่งด้านนอกครับยางยังไม่หมดครับแต่ฝั่งด้านในคือ หมดไปแล้วนะ เพราะใช้งานหนักจริงๆหนักสมบุกสมบันเลยนะ แต่ผมก็คิดว่าคุ้มค่านะครับในราคาหมื่น ปลายๆสำหรับยาง ใหม่ อันนี้ชุดนี้ก็ จะเปลี่ยนมาใช้ ของ โอตานิดูนะครับว่า ครั้งนี้โอตานินี่ จะใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับ กับราคายาง ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ โอตานิ อันนี้น่าจะเป็น KC 2000 นะครับ ของแบรนด์โอตานินะครับ เดี๋ยว หลังจาก ใช้งานนะฮะดูว่า 2 ปีหรือ กี่หมื่นโลนะฮะผมจะกลับมารีวิวใหม่อีกครั้งนะครับสำหรับยางโอตานิที่เปลี่ยนล็อตนี้ต่อจาก แบรนด์มิชลินนะครับ ก็จะมารีวิวให้ เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มไซส์ขึ้นมาด้วยนิดนึงนะฮะ จาก215 45 17 เป็น 2 215 50 17